นุ่นออกมาบอกแล้วค่ะ ประกาศข่าวดีแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนนั้นรอติดตามกันอย่างมากค่ะสำหรับงานแต่งงานของหนุ่มต๊อดปิติและสาวนุ่นวรนุชล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีให้ได้ทราบเป็นเรื่องอะไรมาชมกันค่ะเชื่อว่าหลายคนนั้นต้องชื่นชอบเธอค่ะ เนื่องจากได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่โด่งดังมากๆ ปัจจุบันอายุ 41 ปีแล้วล่ะค่ะ ในเรื่องความสวยเนี่ยเองก็สวยไม่มีเปลี่ยนเลย ดูดีใช้น้อยเลยล่ะค่ะกับล่าสุดนี้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันด้วยความที่เธอแต่งงานกับทายาทนักธุรกิจดังอย่างต๊อดปิติภิรมย์ภักดี ทั้งคู่แต่งงานกันได้ 11 ปี แต่ไม่มีทายาทสักที ที่ผ่านมาก็ได้เห็นแค่เพียงโมเมนต์หวานๆ ไม่เพียงแค่นั้นทั้งคู่ยังทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยครั้ง แต่ไม่มีแผนในการผลิตทายาทล่ะค่ะ เพราะอยากโฟกัสในเรื่องของงาน ล่าสุดสาวคนนี้มาประกาศผ่านทาง IG เป็นการโพสต์รูปคู่ของเธอและสามีสมัยก่อน พร้อมแคปชั่นระบุถึงวันครบรอบ แม้เวลาจะผ่านมาอย่างยาวนาน แต่เธอยังคงเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ ทำเอาหลายคนเห็นแล้ว เข้ามายินดีกับเธอคนนี้ไม่น้อยเลย จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ